วัสดีครับ เรามาตกแต่งในบ้านนี้วันเดียวใช่ เฮ้ย ดี โอ้ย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  บินได้ด้วย เกมนี้ เอียว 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 อืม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  อืมอืมอืม อืมอืม
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ถึง 30 พฤศจิกายน 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ดูนะ ค่อยๆจะหล่นนะ แต่ว่าซ่อน
ทำกูหมดแล้ว โอ้โห โอ้โห ลงเชิม ถ้าเป็นห้องน้ำ หยุด นอนดื่ม นอน นอนดมโอ๊ะ นอนดมอื้อไปเรื่อย พอดีเราต้องเข้าใหม่ ชิงกาบาปีบูปีทัง ชิงกาเปียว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 ปี อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม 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 ตัดต้นไม้ อยู่ไหนต้นไม้ อุ้ย ต้นไม้ ไม่ใช่ นี่บ้านต้นไม้ นี่มันป้าต้นไม้ นี่มันป้าต้นไม้ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย